เผาหน่อไม้ สัวสิได้นอนตีสอง วันนี้ตื่นขึ้นมาไปส่งลูก สวัสดีพี่น้องเด้อไปส่งลูกอันนี้รถไฟลูกไปเบิ่งเครื่องบิน มาต่ำมาก กอหน่อไม้อีกแล้ว คักบ่พี่น้อง อ่อนซ้อนมันแหม่ ปีนี้มันหน่อใหญ่เนาะ อุ้ย เอ้ามันคือหักยากแต่พี่น้อง ได้บ่ หักเอาบ่ต้องเอาเอออันใดสูงๆบ่ต้องเอามันดอกให้มันขึ้นซะ มันเป็นหน่อแล้วเอาแต่หมู่น้อยๆอ่อนดีดีแช่ไว้อยู่หันสิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ลูกมาสวัสดีลูกหล่ะ แม่เขาป้าหน่อไม้อีกแล้วลูก ขอบคุณเด้อลูกหลามัด คืนนี้แม่ก็ไปเฝ้าเขาพ่ออบต มาหักหน่อไม้ หาหน่อไม้แล้วบ่แม่แม่นสวัสดีค่ะลูก แม่แม่เขาป้าอีกแล้วลูกหล่ะอ่อนซ่อนบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แม่เอามาสองถุงมันสิเอาไปไหวบ่ถ้าเบิ่ง หมู่บ้านนี่แม่แบกพายเซ่เบิ่งนี่ลูกเบิ่งนี่เบิ่งนี่ มันนี่มันมีตาแก่ตามุมนี่ดอกแม่หมุนป้ามื้อนี้แม่ใส่กางเกงยีนมา หมุนป้าได้ เพราะว่าหมู่บ้านนี่ใส่กางเกงกีฬา นี่แม่เตรียมพร้อม พุ่นน่ะนอบักใหญ่เลยลูก หลายบ่ครับสวัสดีจ้าเสียใจหลาย อยาก <laughs> สวัสดีเธอ <laughs> อยากแต่น้ำแนวกินเนาะพ่อนะโอ๊ย ไก่ยากน้ำปากน้ำท้องนี่ล่ะ บนหาแนวกินสิหาอย่างเธอ <laughs> ขอบคุณเด้อเสือขอบคุณเด้อลุงมาขอบคุณเด้อเธอสนธยา <laughs> เสือกับหัวขวนเสือเย็นสวัสดีค่ะเสือเย็นเอาเสือเย็นบอกข่อยสูว่าเอาฮักฮักว่าเตสู่สูนบ่ <laughs> ยามมื้อคืนกับเผาเสือกับหัวขวนเสือเอ้ย ข่อยยากแต่น้ำแนวกินแต่ละมื้อแต่ละเว้น <laughs> บัดนี้หาไปแล้วก็เผาเบิดคืน <laughs> มันเองก็สิไปคั่นหน่อไม้ส้ม <laughs> เอ้ยมันเอามาหัวขวนดอก <laughs> พ่อบอกเขามาแล้วยากแต่น้ำแนวกินมัน <laughs> เฮ้ยได้มันเว้าถือคอเนาะเนาะจ้ะ <laughs> เจ้าของน่ะยากหยังล่ะยากแต่น้ำแนวกินคือกันตัวหางอมๆอยู่หั่นก็ย้อนแนวกินนี่ตัวลองบ่กินเบิ่ง จ้างแต่เฮาสิหาพวกเจ้าก็เบิ่งเปลี่ยนสางหลางอยู่ปื๊ดอ่อนซอน แม่หยังหายอีหยังหายจ้ะ เสียเย็นก็สู้ๆ หายหายหาหาบ่หายดอกมีแต่นอล่ะอยู่นี่ป๊าดพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งน้ำข่อยพี่น้องสางหลางอยู่เป็นตาสะออนน้ำข่อยบ่สะออนเสือพวกนี้ อ่า พุ่นน่ะหลายคักแม่นเป็นตาข่อยนอนบ่หลับบ่จ้ะวะ พุ่นน่ะ ป๊าดหลายคักหลายคัก อืม อืม ปีนี้มันใหญ่มันหน่อใหญ่เป็นพิเศษถามว่าฝนดีบ่ช่วงหลังๆมาฝนบ่ตกเด้แต่ว่ามันหน่อใหญ่ อายเกษตรสวัสดีค่ะขอบคุณเด้ออายเกษตรมาหักหน่อไม้ไปเอิ้นพี่แสงดาวมาเข้าป่าน้ำข่อยเนี่ยเราไปสอนหวกอยู่พุ่นน่ะ พาเข้าไปสอนหวกทวนๆอยู่พุ่นน่ะอ้ายพี่แสงดาว เสียวไปไหวบ่ละเสียมาแบกให้เลยขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อหน่ออะไรครับหน่อไม้ฝรั่งเศสจ้า มาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะสางหลังอยู่เสือ บ่ไหวก็ต้องไหวล่ะ